สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวชม และไหว้พระที่วัดป่าสักงาม ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เป็นทางเข้าวัดนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในบริเวณวัดกันนะครับ ภายในบริเวณวัดก็จะไม่กว้างมากนักนะครับ นี่ก็จะเป็นวิหารของวัดนะครับ ภายในวิหารก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาโอกาสเข้าไปกราบและไปชมข้างในกันนะครับ นี่เป็นบริเวณวัดโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระตรงนี้กันก่อนนะครับ นี่เป็นภายในวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันก่อนนะครับ อนุโมทนาสาธุ